สวัสดีครับผมปอนจาก Pound Review นะครับ วันนี้จะมารีวิว อันนี้นะครับผม ขาตั้งกระติก ของ K2 นะครับ ขาตั้งกระติก K2 จะมาพร้อมกับถุงใส่ด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูข้างในนะครับ แกะเลยนะครับ ขาตั้งกระติก นี่ครับเป็น แบบพับมาอย่างนี้นะครับ มาดูตอนขนาดตอนพับนะครับ ขนาดตอนพับจะเท่าไหร่ ขาตั้งกระติก ใช้ตลับเมตรครับ วัด ห้าสิบสามเซนนะครับ วัดแล้วยาว ห้าสิบสาม เซน แล้วก็ส่วนที่กว้างที่สุด ก็จะประมาณ สิบเอ็ด เซนนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น เก้า เซนตอนพับนะครับ เดี๋ยวเวลากางให้ดูครับจะกางยังไงเดี๋ยวมาดูเลยครับ นี่ครับกางก็จะดึงอันนี้ออกมานะครับ ตั้งแบบนี้ก่อน ยาวๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงตัวนี้มา แบบนี้นะครับ ให้มันเป็นอย่างนี้ พอเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ดึงตัวนี้ออกมาเลยครับ นี่เห็นไหมครับกางแล้วครับ ขาตั้งกระติก K2 เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตรงนี้จะมีตาของกิดแคลมมีด้านเดียวนะครับ แล้วก็จะมียางไว้สำหรับรอง ตัวกระติกด้วยครับ ตัวนี้ ตอนกลางมาแล้วน้ำหนักเท่าไหร่นี่ครับ ตอนกลางนี้น้ำหนัก ตอนตอนกลางจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ตัวนี้น้ำหนัก เป่าประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับ มาดูขนาดตอนที่กลางแล้วนะครับ กว้างก่อนแล้วกันครับ กว้าง สี่สิบ เซนนะครับ แล้วก็ ยาว ห้าสิบ เซน สูง สูงจากพื้นมาถึงตรง ยางนี้เลยนะครับ ประมาณ สามสิบสาม เซนครับ สามสิบสาม เซน ตัวนี้รับน้ำหนักได้สูงครับ รับน้ำหนักได้แปด แปดสิบ กิโลครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปยืนให้ดูเลยนะครับเนี่ย ผมหนัก เจ็ดสิบ กิโล เห็นไหมครับ รับน้ำหนักได้สบาย รับน้ำหนักได้สบายครับ แข็งแรงครับ แข็งแรงมากๆ ครับ เดี๋ยวผมยืนให้ดูแบบตั้งกระติกให้มันคง เห็นไหมครับ ยืนได้เลยครับ แข็งแรงครับ ไม่ต้องกลัวว่าไม่แข็งแรง ครับสวยงามครับอันนี้ เดี๋ยวผมเอากระติกตั้งให้ดูนะครับ เป็นกระติก จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น K2 ก็ได้ ขอให้เป็นไซส์ที่มันอยู่ในขนาดเท่ากระติกตัวนี้ได้ แข็งแรงครับ แข็งแรงทนทานแน่นอน เยี่ยมครับ ครับ เดี๋ยวมาดูตอนเก็บกันนะครับ เก็บยังไงกระติกตัวนี้ ก็คือขาตั้งกระติกตัวนี้เก็บยังไง เอากระติกออกก่อนครับ ตัวนี้นะฮะ ก็ยกขึ้นมาแบบนี้นะฮะ แล้วก็หุบ หุบอย่างนี้มาเลยครับ หุบปุ๊บก็จะเห็นเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ไขว้เป็นอย่างนี้เลยครับ ตัวนี้ก็มาทางนี้ฮะ เนี่ยครับ แค่นี้เองครับ แล้วก็เก็บใส่ถุง เรียบร้อยครับ จบ ขาตั้งกระติก K2 นะครับ ครับ งั้นก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ